ทุกประเทศกำลังเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจทั้งหมดนั่นแหละ นะหลายประเทศแย่กว่าเราอีกเรามีศักยภาพอยู่เพราะฉะนั้นเราอย่าทำลายศักยภาพของเราเองด้วยเรื่องที่มันไม่ควรจะทำนะ เพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นต่างๆมันหายไปแล้วจะทำยังไงแล้วจะเอาอะไรกลับคืนมามันเอากลับมาไม่ได้แล้วนะ ถ้ามันเสียหายตอนนี้นะเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงการแข่งขันเป็นช่วงของการ แก้ปัญหาเรื่องโควิดเป็นช่วงของการดำเนินการ หลังโควิดโลกหลังโควิดถ้าเราทำลายกันตอนนี้นะ ถึงเวลาแล้วเราจะฟื้นกลับมาไม่ได้เลย นะเพราะเราไม่ทันเขาแน่นอนก็ฝากไว้ด้วยถึงพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับขอให้รักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองให้มากที่สุดช่วยกันเคารพกฎหมาย นะครับเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับคนอื่นแค่นั้นเองนะครับ
เป็นการกล่าวย้ำสั้นๆที่นายกรัฐมนตรีย้ำผ่านไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองโดยขอให้ทุกคนทุกฝ่ายร่วมกันรักษาความสงบเรียบร้อยให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองเพื่อไม่ให้กระทบกับการฟื้นฟูประเทศหลังสถานการณ์โควิด -19 พร้อมยืนยันไม่ได้สั่งกำชับอะไรเป็นพิเศษเพียงแต่ขอให้เคารพกฎหมายและไม่กระทบกับสิทธิคนอื่น ส่วนรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงมั่นใจถึงแผนรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะเคลื่อนตัวมาชุมนุมหน้าทำเนียบรัฐบาล 14 ตุลาคมนี้ และแม้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมปฏิเสธที่จะพูดคุยแต่ก็เชื่อว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะมาไม่มากโดยเจ้าหน้าที่ต้องดูแลให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่ให้เกิดการปะทะโดยเฉพาะทำเนียบรัฐบาลต้องปลอดภัย
ไม่กังวลนะครับ เพราะว่าเราก็อยากจะคุยกับเขาอะนะเราอยากจะทำความเข้าใจครับ เพราะว่าผมก็คิดว่าคงจะมาไม่มากนะครับ ไม่ได้ประเมินยังไม่ประเมิน ไม่ประเมิน ไม่ประเมินอะไรเลยนะ แต่ว่าคิดว่าเอาอยู่นะ
ขณะที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสมช.ยืนยันรัฐบาลจะไม่ประมาทหรือปรามาสแม้การข่าวจะรายงานพบกลุ่มผู้เข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองจะมีไม่ถึงหลักหมื่นขณะเดียวกันก็พบว่าฝ่ายการเมืองมีการขนคนในพื้นที่ต่างจังหวัดประมาณ 40-50 จังหวัดเดินทางเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วย สำหรับการเตรียมการของเจ้าหน้าที่มีรายงานว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลจะใช้กำลังชุดควบคุมฝูงชนเป็นแกนหลักปฏิบัติภารกิจรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยของการชุมนุมโดยจะใช้แผนเดียวกับการรับมือการชุมนุมบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อวันที่ 19-20 กันยายนที่ผ่านมาโดยประเมินว่าจำนวนผู้ชุมนุมไม่น่าจะเกินกว่าวันที่ 19 กันยายน นอกจากนี้จะมีการตั้งด่านความมั่นคงในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล 21 จุด เพื่อเฝ้าระวังด้านความมั่นคงและตรวจอาวุธ พร้อมระบุว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมยังไม่ได้แจ้งเรื่องการชุมนุม ซึ่งกรณีที่หนึ่งในแกนนำระบุจะนำมวลชนมาทำเนียบรัฐบาลนั้น ตำรวจขอให้ปฏิบัติตามพรบชุมนุมสาธารณะ หากไม่ปฏิบัติตามก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย